สวัสดีค่ะ Hello everybody everyone สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เย็นนี้คุณครูน้ำใจอยู่ที่บ้านน้องเดือนค่ะ บ้านน้องเดือนเขาปลูกกล้วยไม้ไว้เยอะเลย น้องเขาไลน์ไปบอกว่า เอ่อกล้วยไม้ออกดอกแล้วนะคะ คุณครูก็เลยรีบมาถ่ายทำนะคะ ช่วงเย็นกอนี้เริ่มเหี่ยวค่ะ ไม่เริ่มไม่สวยแล้วนะคะ มาดูกอนี้ กอนี้กอนี้กอนี้ที่น้องเขาไลน์ไปบอกนะคะ ให้คุณครูน้ำใจมาถ่ายทำ โอ้โหไลน์นี้ค่ะอ้าวคุณหลานก็มาด้วยอาเข้ากล้อง สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งลูก
สวัสดีท่านท่านผู้ชมครับ
ครับ ผมเฮเดคร
สวัสัดีครับ
บ ตามคุณย่ามาครับ
ผมคุยามาครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ อันนี้เฮเด อันนี้ย่ารู้แล้ว ม่อนไข่ เอื้องม่อนไข่ พูดสิลูก
น้ำมันไข่อ้วนมันไข
เออเอื้องม่อนไข่นะคะ
่
มีสาม มีสามช่อนะคะ มีสามช่อ สวยเชียวดูใกล้ๆนะคะ
ย่า
ครับ
จะกินเรือถังแล้ว
ครับ อันนี้ก็เป็นเอื้องสายนะคะ
ย่า
เอื้องสายชนิดหนึ่ง
ย่าได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เอเดซี
หลานชายเรียก โอเคครับ โอเคอะจะเข้ากล้องเหรอ หลานชายจะเข้ากล้อง โอเคจ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋กับหลาน อ่ะเฮเดยืนใกล้ๆเอื้องสิลูก เอื้องนี้ เข้ากล้องก็ไม่ยืนใกล้ๆสิลูก ใกล้ๆกล้องนี้ ไอ้ใกล้ๆต้นเอื้องอะค่ะ มานี่ลูกมา อ่า อยากเข้ากล้อง อ่ะ โอเค อ่ะจับเลย อันนี้เอื้องสาย
สาย
เอื้องสายสีอะไรลูก What color
หล วง
สี yellow สีเหลืองนะคะอ่าสอนศัพท์ภาษาอังกฤษหลานชายไปในตัวนะคะ Do you like orchid? Do you like orchid? Orchid.
Yes.
Yes. โอ้โห เสียงดังฟังชัด Yes โอ้โห เฮเด เฮเด อยู่โรงเรียนอะไรลูก What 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 is your school name?
เรือเรียนชนะสิบอันด้วยก่อนครับ
ครับ โอ้โห What class are you in?
Two select one.
Again, please.
Two select one.
Two slash one ออกเขาขึ้นปสองเลยค่ะ ปีนี้หลานชายนะคะ โอเค อันนี้ก็สีเหลืองไม่ค่อยมีแล้วค่ะ มีนิดหน่อยปะปลาย ตรงนี้ก็มีปะปลายนะคะ อันนี้ก็ออกไม่กี่ดอกเอง ม่อนไข่นะ ม่อนไข่ เอาแต่พวงนู้นสวยมากนะคะ น้องเขาก็ปลูกเป็นราวอย่างนี้ล่ะค่ะ แขวนไว้สูงๆ เขาบอกว่าเอื้องอ่ะชอบ ชอบอะไร ชอบแสงแดด อ้าว อันนี้ก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็สวยเนาะ สีม่วงอ่อนๆนะคะ นี่ก็เอื้องสายชนิดหนึ่ง ไม่มีป้ายชื่อนะคะ ไม่มีป้ายชื่อ สวย สวยดู อันนี้ก็สวย ข้างบนสวยไหม อันนี้ก็เอื้องสาย เอื้องสาย เอื้องสาย อันนี้ก็มีดอกนะคะ มีดอกปะปลาย หกเจ็ดดอก อันนี้มีเจ็ดดอก นอกนั้นก็ยังไม่ออกดอกนะคะ ยังไม่ออกดอก โอเคค่ะ โอเคค่ะ น้องเขาก็แขวนเป็นระเบียบเลย <laughs> เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกรอบหนึ่งความงามนะคะ เฮเดครับ เฮเดมาถ่ายให้ย่าหน่อย เฮเด อ่า เฮเดมาจับถ่ายให้ย่า ถือได้ไหม ถือได้ไหม อย่าเลยนะ ไม่ได้นะ ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจคุณหลานค่ะ กลัวทำกล้องตกแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้คุณหลานเข้ากล้องแล้ว คุณย่าเอาไว้ทีหลัง <laughs> คุณย่าไว้ทีหลังนะคะ หรือยังไง หรือคุณย่าจะแอบเข้ากล้องแบบนี้นะคะ คุณย่าก็จะเข้าแบบนี้ เข้ากล้องแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นคุณย่าไหมคะ เห็นคุณครูน้ำใจไหมคะ โอเคค่ะ ไม่มีใครถ่ายทำให้อะ ถ่ายเองอะค่ะ ถ่ายทำเอง ก็อย่างนี้แหละนะคะ เจ้าของคลิปก็เลยไม่ได้เข้ากล้องกับเขานะคะ ก็ถ่าย เอามาฝากเพื่อนๆน้องๆได้ดูกันนะคะ เอาละค่ะ คุณหลานมาสะกิดแล้ว จะกลับบ้านแล้วเหรอลูก อยากกลับแล้วเหรอครับ โอเคนะคะ ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะ กี่นาทีเข้าไปแล้วเนี่ย อืม สิบสาม นาทีเข้าไปแล้วเหรอ เร็วจังเลย โอเคค่ะ คุณครูน้ำใจก็จะขอจบด้วยม่อนไข่นะคะ สวยๆ สามช่อนี้แหละค่ะ นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you again ค่ะ